อยละเท่าไหร่เอง ดูพยากรณ์อากาศ ฝนลงจ้า
วัดโมคะพรุ่งนี้เป็นไงคะถามมาเยอะมากเลย
พรุ่งนี้เล่นที่เดิมค่ะ
โอเค confirm นะคะพรุ่งนี้เล่นที่เดิม
มาเริ่ม5 โมงเลยค่ะพรุ่งนี้
โอเค
ชดเชยวันนี้ป่ะ
ชดเชยวันนี้
โอเควันนี้
วันนี้คนมาสงสารมากคนมาแบบ เยอะมาก มาตั้งแต่หัววัน มากันตั้งแต่หัววันมารอ
เก็บของ
เด็กๆเด็กๆเก็บเลยค่ะ
ก็เอายังไงดีวะ
งานน้องเงาะ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม
พรุ่งนี้ที่เดิมนะ
พรุ่งนี้ที่เดิมครับพี่น้องครับ
ใช่พรุ่งนี้ที่เดิมเล่นที่เดิม เริ่ม5 โมง
แยกย้ายนะครับผม
ใช่
กูชวนกินข้าว
พี่โจแจ้งว่าเดี๋ยวแกจะเริ่มหัววันหน่อย
ไม่กินแค่นั้นจะโวยวายเพื่ออะไร
วันนี้
ไม่ใช่เวลาไหม
กำไรจะเลิกเหมือนเดิมใช่ไหม เสียดายเนาะคน
เสียดายมาก
โอ้ยคนกำลังไหลเลยโอ้ยคนกำลังเยอะ
แต่ขอยังไม่เสร็จเลยคนมารอแล้วอ่ะ ใช่
ที่เพิ่งมาถึงอีกคนมาจากอยุธยา
โอ้ยน่าสงสารมาก
ไม่ใช่
จากอยุธยา
ใช่เป็นรุ่นพ่อเราแล้ว
ไกลไหมครับ
ก็เอาการเหมือนกันนะอยุธยา เอาใจช่วยกันละกันเนาะมันเต็มที่แล้วเนาะ
เต็มที่แล้ว เพราะว่ารอจนถึง3 ทุ่มแล้วก็ยังไม่หยุด แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็
โอ้มันไม่หนีไปไหนเลยอะ
ใช่
แล้วงานจริงๆที่อยู่ที่ระยอง
ใช่ที่ระยองยกเลิก
งานของมาช่วย
อ๋อเรา
โยกใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่า LG ก็คนก็รอเยอะเหมือนกัน
ฟังอยู่นะเรา
LG ทำยังไงดีเลือก
LG ก็ต้องยกเลิกค่ะเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวจะมีงานมาชดอีก มีงานมาชดให้เดือนธันวาเพราะว่าพฤศจิกาก็สาวน้อยขึ้นมาแค่สองรอบรอบละ2 วัน มันรอบ3 วันนี้แล้ว อีกนานเลยนะกว่าจะมาใหม่
งานคนแถวนี้ก็แบบบางคนบอกว่ากูตั้งใจรอมากเลย
ใจรอเพราะว่าเราไม่มาฉลองกรุงนานแล้วไม่ได้เอาสาวน้อยมา นานแล้วตั้งแต่ร้านแตก
เราอยาก
งวดที่แล้ว
เราอยากเห็นบรรยากาศเหมือนวันนั้นอ่ะ
ใช่
มาวันนี้แล้ว มาดีเลยนะแดดดีมาทั้งวันเลยนะ
มาตู้เอาจนนั่นอ่ะ
เต็มที่แล้วพี่น้องมาฟังต่างๆของผู้การทีมงาน
ยุ่งหลายจังวะ
ด้วยนะครับ หลากหลายพี่น้องเอ้ยเอาเต็มที่ละเนาะนะครับจะยกเลิกน้อยๆมีหมองนอนอยู่บนหลังฝนตก
คือสิผมมีหมองนั่งคือสิจะนอนหันมีอีกแล้วผมมาครับ
โอ้ยยูนี่เอามาเลยสิ
ผมเพื่อนได้เปิดรถมา ทีมงานอยู่ครับ พระโจเป็นใจดีตัว
เปิดรถไว้ให้นอนเลย
โอ้ยุ่งเนี่ย
เงาะน้อยพอได้
ปัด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 
ไปหายากันยุ่งเด้อ
เพราะว่าดิสิได้ไม่ได้เก็บของหลายอะฝากไว้นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าหลังจากยกเลิกเราจะทำอะไรต่อ นี่ห้างมิก็ ซีนนะครับซีนขังตัวเองไว้ข้างในแล้วฮะตอนนี้ นี่ทีมไลฟ์จูดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหลำบากเลย
นี่แหละพี่
โอเค
ประสบการณ์
ตอนนี้ก็ซีนกัน
สนุกดี
ซีนตัวเองนะครับ
ซีนไปเลยครับ
นอนเฝ้าไหมเนี่ยหรือว่าขนขึ้นรถ
คนขึ้นรถครับก็เก็บดีกว่า
โอเคเพื่
เราจะเอาไว้แค่พวกสายสัญญาณ
อมันมาแรงเนาะ
ใช่ครับใช่ เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปมันจะมาแรงไหม
ลำบากกันหมดเลยครับ
เปียกกันหมดเลย
โอ้ ทุกพื้นที่ครับผม
เก็บอุปกรณ์แล้วครับ
ครับผมพรุ่งนี้เอาใหม่ครับพี่
ครับผม
ดู ของเราต่อ น้องๆทีมป๋าช่วยครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เห็นมัว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่น้องข้าวขายตั๋วกี่คนนะวันนี้
10,000 คนค่ะ
ลำบากเลย นี่เราเก็บเก้าอี้กัน <coughs> ยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยฮะ ว้าว โจ้ ไปดู ข้างหน้าหน่อยครับ เล่นอะไรกันนะครับ ได้ยินแวบๆนะหอมแก้มอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้พี่ออสพูดมาก่อนการ
ไม่มีอะไร
ไม่พร้อมเลยอ่ะดูรองเท้าดิ
ไม่พอ ซื้อมาจากบ้านแพงนะครับบ้านแพงเลยนะครับ2 งานแล้วใช้มา2 งานแล้วคุ้มมากเลย190 บาทยางพาราอย่างดี
ไม่พร้อมไม่ค่อยพร้อมเลย หรือว่าพี่ออสรู้ว่าฝนจะตกวันนี้
โดนและไปหลายคู่แล้วล่ะ
ดูร่มดิโอ้โห
ดูว่ายืมเข้าเหมือนกัน
ไม่ไหวจริงๆครับพี่น้องดู น้ำครับน้ำ
เดี๋ยวไปดูเก้าอี้ก่อน
น้ำ ผมบอกว่าไปดูน้องขนเก้าอี้ครับ แย่เลย
ว่าพี่ว่าตรงเนี้ย ให้ช่วยกันพับตรงไหนจะร้านที
ครับใช่ครับ
ใช่
ฝั่งนู้น มาแตก
โอเค เพราะว่าตัวแตกเดี๋ยวเราต้องเอากลับมาจะเอาไปขาย
แตกตัวเดียวอาจารย์
เอาลงหมดเลยเผื่อพี่น้องมาเยอะครับ น้องๆก็เลยขนลงหมดรถเลย พอลงเยอะก็ขนขึ้นเยอะครับ น้องๆขยันขันแข็งทุกคนครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าดูของ
มีนมอีกไหมอ่ะ
ไอ้น้องมึงนน
พี่เปิ้ลพี่นี่ช่วยเก็บของเก็บไปด้วย
คือ ไม่ได้ขายครับวันนี้ จัดเต็มกันเลย
ภาคสองยัง แยกสปอนเซอร์ภาคสองยัง
โอเคครับขอ พรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่เดิมครับ อยู่ที่เดิมขอกำลังใจกันด้วยนะครับพรุ่งนี้มาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจป๋าช่วยด้วยนะครับ